มาใส่กางเกงก่อนเดี๋ยวค่อยร้องเพลง มาใส่กางเกงมาใส่กางเกง มาใส่กางเกง ใส่กางเกงมา คุณหมอตรวจหยังลูกตรวจขาเจะคว้าของบ่ลูก ใส่ตรวจขาหม้องใดลูกโอ้เจ็บหม้องใดคะ เออเจ็บขาเอาตรวจโอ้โอ้คุณหมอ ตรวจขี้โพน้ำลูก ตรวจขี้โพน้ำ โอ้ย อืมเอาเอาเจ็บหม้องใดเอาตรวจลูกตรวจ โอ้ย เจ็บขาบ่ลูก
เป็นโอกาสของพวกเรา ที่จะสร้างความ
หน้าหันหน้ามากันนะ เอาร้องเพลงให้แม่ฟังดู
Nine.